สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ผมดักใส่กุ้งได้กุ้งนะเกือบเกือบกิโลนะฮะเป็นกุ้งแชบ๊วย แล้วก็ได้แมงดาทะเลสองตัวเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย นะตรงนี้ตัวหนึ่ง นะ ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่แมงดาทะเล นะ เดี๋ยวเอาไปปล่อย นะวันนี้คลื่นลมเงียบสงบมากเพราะวันนี้เอ่อเกิดมรสุมในฝั่งอันดามันลมพัดจากฝั่งอันดามันมาสู่อ่าวไทย ทำให้อ่าวไทยในคลื่นลมเงียบสงบมากๆ แทบจะเหมือนสระน้ำ <laughs> เหมือนบึง อ้าวนะผมให้เธอเดินออกกำลังกายหน่อยนะเพราะคลื่น เงียบๆเห็นไหมนะ ตัวโน้นเดินถูกทิศทางลงทะเลตัวนี้เอายังไงเอายังไง จะเดินถูกทิศทางไหมเธอเดินขนานกับชายฝั่งอยู่ เมื่อไหร่เธอจะลง เดี๋ยวถ้าเธอลงไม่ได้ผมจะ ช่วยเหลืออีกตัวหนึ่งหายไปแล้ว ไม่เธอเอา ไปด้านโน้น ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกหาฝั่งไม่ถูกอ่ะ เป็นยังไงตัวนี้ผมปล่อยแล้วเธอจะขึ้นฝั่งอยู่นั่นแหละโยน เอาลงลงไปน้ำทะเลเลย เอา เธอยังหันหน้าขึ้นฝั่งอีกตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ หลงทิศละนะฮะนี่เนี่ยเห็นผมปล่อยน้ำลึกเธอก็เดินขึ้นฝั่งอีก <laughs> แล้วผมปิดกล้องแค่นี้เดี๋ยวผมจะเอาเธอลงลึกกว่านี้นี่เธอเดินมาที่เท้าผมละสวัสดีครับ